เดี๋ยวนี้คนไข้กลุ่มที่หมอตุลบอกว่า หนูเลือกเลยว่าหนูอยากจะทำ Femto LASIK หรือ ReLEx SMILE อ่ะมักจะมีปัญหา เพราะอะไรรู้ไหมพอให้เลือกได้อ่ะเขาคิดไม่ออกว่าตัวเขาเองควรจะเลือกอะไร ในเมื่อมันเป็น femtosecond laser เหมือนกันเนาะจะเป็น Femto LASIK หรือ ReLEx SMILE ดีเนี่ย คือทุกคนบอกว่าช่วยคิดหน่อย คลิปนี้ทำให้กลุ่มคนที่ คิดไม่ได้คิดไม่ตกนะ แล้วก็จะได้ช่วยคิดได้นะคะ ความแตกต่างของ ReLEx SMILE แล้วก็ Femto LASIK เนี่ย มันต่างกันยังไงทำไมใช้เลเซอร์ชนิดเดียวกันเลยนะ ชื่อ femtosecond laser เลย แต่ Femto LASIK อ่ะแผลยาว 21มิลลิเมตรแล้วก็มีขั้นตอนคือ2 step คือ femtosecond laser ใช้ในการเปิดฝากระจกตาออกมาเหมือนบานหน้าต่าง จากนั้นก็ใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า excimer laser เนี่ยเจียระไนรักษาสายตาสั้นยาวเอียงแล้วถึงปิดกลับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า femtosecond laser LASIK ส่วน ReLEx SMILE เนี่ย ต้องมีคำว่า lenticule ถึงจะรู้จักคำนี้นะ ก็จะใช้ femtosecond laser นี่แหละ สร้างสิ่งที่เรียกว่า lenticule ซึ่ง lenticule เนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดค่าสายตา ถ้าค่าสายตาสั้นเยอะมากๆ lenticule ก็จะอ้วนป่อง ถ้าค่าสายตาสั้นน้อยๆ lenticule ก็จะบาง แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำแผลเล็กๆ มีขนาด 2 มิลลิเมตรแล้วคีบ lenticule ออกมา แล้วเราควรจะเลือกอะไรนะคะ คำว่า flap คำว่า lenticule เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาคิดนะ ถ้าคนที่ไม่อยากเปิดฝากระจกตา มากๆ เช่นคนที่ลุยนะ คนที่ทำกิจกรรม extreme คนที่โดนอะไรกระแทกกระทันง่าย นักกีฬา บางทีคนกลุ่มนี้ก็อาจจะเลือกกลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตา ก็คือ ReLEx SMILE เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำว่า flap เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญอันนึงที่เป็นตัวกำหนดในการเลือกของคุณนะคะ นอกเหนือจากนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือภาวะตาแห้ง เพราะเรารู้ว่าแผลเล็กค่ะ ทำให้เกิดภาวะตาแห้งน้อย เพราะว่าแผลเล็กอ่ะรบกวน corneal nerve หรือเส้นประสาทที่กระจกตาน้อย เพราะฉะนั้นคนที่ตาแห้งบางท่าน ก็จะเลือกไปทางค่าย ReLEx SMILE หรือแผล 2 มิลลิเมตรแล้วทำ lenticule อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวใจที่ทำให้คนเลือก ReLEx SMILE ก็คือ คนคนนี้มีโอกาสเห็นแสงจ้าในเวลากลางคืนมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสเห็นแสงจ้าในเวลากลางคืนมาก คำแนะนำของหมอก็คือควรจะเลือก ReLEx SMILE นั่นเอง นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องของค่าสายตาที่เยอะมากๆ แล้วเราอยากจะเก็บความแข็งแรงของกระจกตาไว้ คำแนะนำก็คือเลือก ReLEx SMILE เพราะว่า ReLEx SMILE ก็จะทำให้กระจกตานั้นมีความแข็งแรงในระยะยาวได้ ยาวนานกว่า Femto เลสิกในกรณีที่คุณสายตาสั้นเยอะนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องสำคัญสำคัญที่อาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ว่าเราจะเลือกอะไรดีในเมื่อมันเป็น femtosecond laser เหมือนกัน แต่วิธีที่ต่างกันแผลที่ใหญ่แผลที่เล็ก อะไรทำให้ตาแห้งน้อยกว่า อะไรทำให้แสงจ้าน้อยกว่า นี่ก็คงจะช่วยทำให้เราคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ไม่งงงวยอีกต่อไปนะคะ